ฟ้าใช่ไหมบอกใช่ทำไมอะคะ จะถามอะไรสักหน่อยถามว่าถามยังไงถามอะไร ไอ้นุ่นน่ะมันยังอยู่ไหม อ้าว ไม่อยู่แล้วเขาจะไปไหนคะก็เมื่อคืนวานเขาเพิ่งเล่นลิเกคุณไม่ได้ดูเหรอคะเขาดูกันทั้งประเทศหรอกว่าอย่างนี้อ๋อนึกว่ามันไปอยู่เมืองนอกนึกว่ามันโดนคนฆ่าตายไปแล้วบอกป้าทำไมป้าปากอย่างนี้อ่ะเนี่ยป้าปากอย่างนี้ป้าเนี่ยจะไม่แก่ตายนะนี่ก็แก่แย่แล้วนะฟังเสียงเนี่ยไปพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ ถ้าเกิดคนเขาย้อนถามว่าป้ายังมีชีวิตอยู่ไหมยังไม่ตายกับป้าจะเคืองไหมไม่เป็นไรฉันก็ถามดูป้าไป ป้าไปตายที่อื่นไปแล้วเราก็วาง แล้วเราก็กั้นเบอร์นั้นไปเลย บ้าเปล่า จริงเราโมโหนะเมื่อวานนะโมโหมากเลย อย่าเลยอย่ามาแย่เราเลยเพราะว่าเราอะ ไอพอทนได้ก็ทนแต่ว่าถ้าคุณพูดแบบนี้เราก็ไม่ทนนะคะก็ด่ากลับ <laughs> โอ้คุณเหนื่อยเปล่านะคะที่คุณคิดจะมาป่วนมาปั่นฉันเนี่ยคุณเหนื่อยเปล่า บ้ามีการมาถามไอ้นุ่มถูกฆ่าตายไปหรือยังนะคนดีไปละพูดอย่างเงี้ยจริงเปล่าคะไม่ใช่นะ มันชักถี่ขึ้นถี่ขึ้นทุกวันอะ ทำอย่างเงี้ยแบบเรายิ่งสงสารใหญ่นะแบบคนจ้องอย่างนั่นนี่มันนะบ้า เรายิ่งสงสารรุ่นใหญ่โหที่คุณพูดกันขนาดนี้เลยอะรุนแรงกันขนาด มันตายมาเลยนะ มันอยู่ไหมมันโดนฆ่าตายไปหรือยังไปนั่นนะดู <laughs> พูดได้ไงนุ่นตายโดนฆ่าตายไปหรือยัง มันเห็นดูยิ่งสงสารนุ่นมันใหญ่คนเหล่านี้มัน สุดยอดจริงๆ ปล่อยมันเราก็เป็นกำลังใจให้น้องนุ่นกันต่อไป เราก็เป็นกำแพงที่โอบอ้อมน้องนุ่นกันต่อไปห้อมล้อมไว้ นะคะ ให้เขาท่าเลยจริง